กราบสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ผมอำนวยยุติธรรมผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเบอร์หนึ่งนะครับในฐานะหัวหน้าทีมนครประชารัฐพร้อมคณะผู้บริหารคนรุ่นใหม่ซึ่งวันนี้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะมาพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็มีผู้สมัครทีมนครประชารัฐที่จะอยากจะนำเสนอต่อพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้ทีมนครประชารัฐนะครับได้ชูเก้ายุทธศาสตร์พัฒนาเมืองนครนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคที่อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่สามารถเชื่อมโยงไปสู่การท่องเที่ยวได้ไม่ว่าจะเป็นถนนสายวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับซึ่งเป็นถนนที่อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟฟ้านะครับระบบสองทาง เรื่องของกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะดูแลนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวผมคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่พี่น้องจะให้ความ ที่พี่น้องจะให้ความไว้วางใจในวันที่ ยี่สิบ นะครับจะได้เข้าไปบูรณาการกับทุกภาคส่วนในการที่จะร่วมกันทำงานในครั้งนี้เรื่องที่สองนะครับในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาป่านาเลวันนี้เราต้องยอมรับว่ามี พี่น้องจากทั่วทุกสาทิศ เดินทางมาจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะต้องร่วมกันคิดว่าเราจะทำยังไงให้นักท่องเที่ยวนะครับได้มาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างยั่งยืนนะครับวันนี้เรามีความอุดมสมบูรณ์ของความเป็นธรรมชาติวันนี้เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองไม่ว่าจะเป็นวัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่วัดเจดีย์ ไม่ว่าจะเป็นตาพรานบุญวัดยางใหญ่นะครับหรือหลายๆแหล่ง อารยธรรมของจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็รวมถึงในเรื่องของความเป็นธรรมชาติเขาป่านาเลวันนี้ผมชูนโยบายมานครนอนเทือกเขาหลวงเพื่อที่จะให้คน จากทุกจังหวัดที่มาเที่ยว จังหวัดนครศรีธรรมราชได้รู้จักเทือกเขาหลวงซึ่งมีพื้นที่จิต เจ็ดอำเภอครอบคลุมเจ็ดอำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อที่จะกระจายแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเหล่านี้นะครับให้คนนักท่องเที่ยวได้รู้จักไม่ว่าจะเป็นอำเภอนพิตำเราก็ต้องร่วมกันส่งเสริมให้นพิตำเนี่ยครับเป็นแหล่งเดินป่าหรือเป็นแหล่งปีนเขาที่ดีที่สุดของประเทศไทยวันนี้เราจะทำยังไงให้น้ำตกพรหมโลกน้ำตกไอ้เขียวมีที่พักริมน้ำที่เป็นที่ชื่นชอบหรือเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชน ที่อยากจะพักผ่อนได้เข้ามาพักผ่อนในอำเภอพรหมคีรีวันนี้เราจะทำยังไงให้อำเภอลานสกาหรือคีรีวงศ์ที่พี่น้องจากทั่วประเทศนะครับที่ได้เข้ามาเที่ยวจะได้ให้เกิดประโยชน์ กับพี่น้องนะครับชุมชนทำยังไงให้เกิด วิถีชุมชนนะครับเพราะเราต้องยอมรับว่าคีรีวงศ์นะครับเกิดขึ้นด้วยความเป็นวิถีชุมชนที่พี่น้องประชาชนในท้องถิ่นได้ร่วมไม้ร่วมมือที่จะสร้างขึ้นวันนี้เรามีอากาศดีที่สุด ของประเทศไทยก็คือคีรีวงศ์วันนี้เราจะทำยังไงให้ทะเลหมอก ที่เขาศูนย์หรือทะเลหมอกที่กรุงชิงเป็นแหล่งที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะต้องมาเขียนสตอรี่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ ส่วนทะเลนะครับวันนี้ผมได้นำเสนอในเรื่องของอ่า มานครต้องมาให้ถึงหมู่เกาะทะเลใต้นั่นหมายความว่าขนอมสีชนนะครับหมู่เกาะทะเลใต้ก็คืออุทยานแห่งชาติขนอม และก็หมู่เกาะทะเลใต้นะครับกินพื้นที่เขาปลายดำหาดท้องหยีหาดในเพลาหาดท้องเนียนนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องนำเสนอต่อนักท่องเที่ยวนะครับทำยังไงให้ หมู่เกาะทะเลใต้เป็นริเวียร่าเมืองไทยนะครับเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักนะครับนี่คือสิ่งที่ทีมนครประชารัฐอยากจะนำเสนอต่อพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นความเร่งด่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่จะต้องบริหารจัดการก็คือในเรื่องของขยะ นะครับวันนี้เรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ จากการที่เราได้เป็นห้าสิบห้าเมืองรองวันนี้ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเราเป็นห้าสิบห้าเมืองรองที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากที่สุด ปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวถึง เจ็ดถึงแปด ล้านคนมากกว่าเมืองหลักๆด้วยซ้ำไปนะครับวันนี้เรามีปัญหาเรื่องขยะการกำจัดขยะ เราต้องมาแบกภาระให้กับเทศบาลนครนะครับมามาก่อปัญหาให้กับพี่น้องชาวเทศบาลนครชาวชุมชนเมืองในเรื่องของกองขยะ วันนี้มีปริมาณ เทียบเท่ากับภูเขาเล็กๆลูกหนึ่งแล้วนะครับมีจำนวนหลายร้อยล้านตันนะครับวันนี้ทีมนครประชารัฐได้นำเสนอหนึ่งตำบลหนึ่งศูนย์กำจัดขยะนะครับเพื่อที่จะแบ่งเบาตัดวงจรขยะทำยังไงให้ทุกท้องถิ่นนำร่องโดยเฉพาะ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญนะครับเราควรส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดหนึ่งตำบลหนึ่งศูนย์กำจัดเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้กำจัดขยะของตัวเองในตำบลนั้นๆนะครับและก็สามารถที่จะมีโรงงานคัดแยกระดับตำบลนะครับสามารถที่จะสร้างโรง เครื่องกำจัดขยะหรือพัฒนาไปสู่โรงไฟฟ้าชุมชนในอนาคตอาจจะขอสนับสนุนไปยังกองทุนอนุรักษ์พลังงานซึ่งมีเงินนอกงบประมาณอยู่หลายหมื่นล้านบาทต่อปีนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทีมนครประชารัฐ พยายามที่จะนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนว่าถึงเวลาที่เราจะต้องบูรณาการในการทำงานกับทุกภาคส่วนนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่หมักหมมอยู่มาเป็นเวลาหลายปีนะครับวันนี้ผมและทีมนครประชารัฐซึ่งเราเป็นทีมคนรุ่นใหม่รวบรวมนักการเมืองใหม่ๆการเมืองสีขาวรวบรวมคนที่มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถมีความขาวสะอาดไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้อำนวยการศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านวินัยพจน์จำเนียนนะครับหรืออีกหลายๆท่านนะครับซึ่งเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะเข้ามาพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ผมในฐานะ หัวหน้าทีมนครประชารัฐนะครับได้มาขอโอกาสพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าวันนี้ถึงเวลาประชารัฐพัฒนาเมืองนครวันนี้ ถึงเวลาที่นครศรีธรรมราชจะต้องเป็นมหานครแห่งภาคใต้นะครับวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับเวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น พี่น้องเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งอำนวยยุติธรรมขอบคุณมากครับ